Nyob zoo, kuv npe hu tias อดิศร ตะวันแสงธรรม สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอดิศร ตะวันแสงธรรมครับ ผมมีครอบครัวที่อบอุ่น และอยู่กับพ่อแม่ พี่น้อง และญาติครับ ผมอยู่ที่จังหวัดตราดครับ เวลาผมไปโรงเรียน ผมเดินทางลำบากมากเลยครับ พ่อกับแม่ผมก็เลยตัดสินใจว่าให้ผมมาอยู่ที่วัดบ้านอ้อ แล้วจึงมาเรียนที่โรงเรียนวัดบ้านอ้อ บ้านอ้อวิทยาคารครับ ผมอยู่ที่วัดกับเพื่อนหลายคน เหมือนกับเป็นครอบครัวใหญ่ เวลาผมมีปัญหา ผมก็ไปบอกหลวงพ่อครับ หลวงพ่อจะรับฟังผม ไม่เคยดุ ไม่เคยว่าผมเลยครับ หลวงพ่อจะกอดผมและสอนผมว่า ให้รักกัน ช่วยเหลือกัน ถึงจะมีความสุขครับ
พ่อก็เลี้ยงรักเหมือนลูกเหมือนหลานเลย ให้ความรักความยุติธรรมเท่าเทียมกันหมด
ผมอยู่ที่นี่ผมมีความสุขมาก เหมือนกับเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของผมเลยครับ